วันนี้มี intro นะขี้เกียจใส่ ขี้ <coughs> เกียจตัดต่อด้วย เรื่องนี้เกี่ยวกับเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ตอนผมกลับบ้านวันนั้นผมกลับบ้านช้าก็เลยไปซื้อไก่กินพอดีแถวแถวโรงแรมผมจะมีร้านขายไก่อยู่ ซึ่งก็ตามปกติเด็กที่เวลากลับบ้านหากกลับบ้านช้าก็หาอะไรกินเล่นไปก่อน ซึ่งสิ่งแรกที่ผมเจอก็คือ ลุงพลไม่หน้าตาเหมือนลุงพลมากเลยไม่ใช่ลุงพลจริงๆนะ คือหน้าตาเหมือนลุงพลมากแบบทรงหน้าตา แต่ไม่ใส่แมสนะ ไม่รู้ว่าทำไมแต่ไม่ใส่แมสอะ ไม่ใส่แมสโอเคแค่นี้เราง่ายคนจะอยู่แถวนั้นมั้ง แต่สิ่งเดียวที่ผมสงสัยคือ อาจจะผมกลับบ้านช้าและขอมารับลูกช้ามั้งเพราะว่าวันนั้นผมกลับช้าไงปกติผมกลับเร็ว ก็เลยไม่ค่อยเห็นใครมากเท่าไหร่เพราะส่วนมากผมจะกลับแบบ ครึ่งๆกลางๆแบบไม่เร็วไปไม่ช้าไปอ่ะ ถึงบางวันไม่จะเร็วชิบหายเลย แต่ คือแบบเหมือนลุงพลมากแบบเสื้อผ้าหน้าผมทรงผมหน้าตาเป๊ะเลยแต่เสียงไม่แน่ใจเพราะเขาไม่ได้พูดอะไรกับผมหรอก เขาแบบไปรับลูกปั๊บก็ไปเลย แล้วผมอ่ะไม่ได้พูดอยู่คนเดียวนะมีหลายคนมากที่เห็นอ่ะ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยแน่ส่วนมากจะไม่ค่อยใส่ใจนะเพราะส่วนมากจะกินไก่ไม่ก็กินข้าวอะไรกันแถวนั้น นั่นแหละซึ่งเพื่อนผมไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ย สมมตินะมันชื่อว่า อ้ำหนึ่งหมดเลยห้องผมเป็นคนชื่ออ้ำหลายคนนะ ไม่ใช่ผมผมดิมีประมาณสองคนที่ชื่อเหมือนผมไม่รวมผมนะถ้าเกิดรวมผมก็สามคน โอเคอ้ำหนึ่งมันบอก เอ้ยอันผมบอกอ้ำหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้อ้ำหนึ่งคนนั้นดิ เฮ้ยโคตรเหมือนลุงพลเลยว่ะไปดูดิอ้ำหนึ่งบอกเฮ้ยจริงเหรอไหนไปดูเนี่ยเฮ้ยโคตรเหมือนเลยเว้ยจากนั้นก็ไปบอกไอ้เบส ไอ้เบสมันก็ไปดูเฮ้ยโคตรเหมือนเลยพอวันต่อมาวันนั้นอ่ะเป็นวันศุกร์จากนั้นก็เสาร์อาทิตย์ พอวันจันทร์มาก็คุยกันเรื่องคนคนนั้นซึ่งน่าจะชื่ออะไรนะแต่เขาเรียกว่าลุงพล ลุงพลเบอร์เบอร์สองแล้วกันนะเพราะเขาไม่ใช่ลุงพลตัวจริง แค่หน้าตาเหมือนอยู่แถวจังหวัดลพบุรีนะมันว่าแน่ใจนะว่าเขาอยู่ อยู่แถวนั้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเขาแบบหน้าตาเหมือนมากเลย กูก็เรื่องกับลุงพลเบอร์สอง ว่าทำไมหน้าตาเหมือนจังวะดีนะไม่เปิดเพลงเต่างอยตามมาเนี่ยไม่งั้นจะหามาก โอเคก็จบแล้วฮะสำหรับคนที่อยากได้ยินเรื่องเกี่ยวกับนี้ก็บอกได้ คนฟังไม่รู้เรื่องกูแจ้งเอง